ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ ทางด้านชายแดนนั่นก็คือชายแดนระหว่างประเทศกัมพูชานะคะประเทศเขมรแล้วก็ประเทศไทยที่มีชายแดนติด ติดมีรอยต่อ มีรอยต่อกันนะคะซึ่งเป็นประข่าวเป็นข่าวที่ประเด็นร้อนแรงที่ผ่านมาแล้วนะคะนั่นก็คือ ศาลาตรีมุขนะคะศาลารวมใจระหว่างสามประเทศไทยลาวเขมรนะคะซึ่งถูกไฟไหม้แล้วก็ศาลานี้นะคะ ได้ ตั้งอยู่ที่ สามเหลี่ยมมรกตนะคะซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับ ช่องบกนะคะช่องบกนี้ทุกท่านนะที่ติดตามข่าวสารก็จะรู้ว่าช่องบก สมัยหลายสิบปีนั้นจะดังกันมากๆเป็นเป็นช่องบกที่มีการต่อสู้ใช่ไหมคะ ช่องบก ศาลารวมใจนะคะศาลารวมใจศาลาตรีมุขนี่ตั้งอยู่ที่ใกล้กับช่องบกตำบลน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งเกิดไฟไหม้นะคะซึ่งประเด็นร้อนแรง ข่าวออกมานะคะเราได้ติดตามข่าวเนาะซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับคนไทย พลังชาวไทยนะ สร้างความไม่พอใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะซึ่งก็ได้มีการ สอบสวนสอบสวน กันแล้วเนาะ ซึ่งทหารเขมรก็บอกว่า ศาลา ตรีมุขนี่นะคะศาลารวมใจระหว่างสามประเทศเนี่ย เกิดเพลิงไหม้นะคะ มันเกิดสาเหตุมาจากที่ว่าไฟมัน ลุกลามมาจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นคือประเทศเขมรนั่นเองนะคะ มันเกิดเพลิงไหม้ที่หมู่บ้านของประเทศเขมรแล้วมันก็ลามมาที่ศาลา ตรีมุขใช่ไหมคะซึ่งฐานเขมรให้การแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พวกเราชาวไทยคนไทยนี่รู้นะคะแล้วคนไทยที่เขาอาศัยอยู่ในนั้นนะอยู่ใน ในดินแดนนั้นนะคะที่อยู่อยู่ในอำเภอน้ำยืนอยู่ อยู่ในเขตสามเหลี่ยมมรกตนะคะ เขารับรู้ว่า ศาลาตรีมุขมันตั้งอยู่นะคะ มันไม่มีบ้านเรือนของเขมรอยู่แถวนั้นเลยเพราะว่าบริเวณมันเป็นป่าหมดเลยล้อมรอบด้วยป่าใช่ไหมคะ มันเป็นพื้นที่ที่ระหว่างสามประเทศนี่ มันไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งที่จะอนุญาตให้ประชาชนไปปลูกบ้านเรือนอยู่แล้วใช่ไหมคะมันไม่มีบ้านเรือนแล้วไฟมันจะไหม้จากบ้านเรือนมาถึงศาลาตรีมุขได้อย่างไรนะคะซึ่งโฆษกนะคะโฆษกของกองทัพบกก็ออกมาแถลงการว่ามันเกิดจากไฟไหม้บ้านประชาชนแต่ลึกๆแล้วหลังจากที่เขามีการสอบสวนกันแล้วใช่ไหมคะ เขาก็รับรู้กันว่า ทหารเขมรนะคะ เป็นคนเผาศาลาตีมุกนะคะ นอกจากเผาศาลาตีมุกก่อนที่จะเผานะก่อนที่จะเผาทำลาย ก็ได้เอาพระพุทธรูปไปพระพุทธรูปรู้สึกจะมีสอง สององค์หรือสามองค์คุณนกไม่มั่นใจนะอันนี้ขอโทษที ก็เอา ไอ้พระพุทธรูปไปก่อน แล้วก็ถึงได้เผานะคะก่อนที่จะเผานี่มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ของทางฝั่งเขมรขึ้นมา ขึ้นมาเห็นศาลาตีมุก แล้วก็ถามว่าเป็นศาลาของใครและใครเป็นก่อสร้างอะไรเงี้ยพอรู้ว่าเป็นคนไทยขึ้นไปก่อสร้างแล้วก็ทหารไทยขึ้นไปใช้ทำพิธีต่างๆ ก็เลยสั่งเผาซะเลยนะคะแต่ตอนนี้ทางการไทยนะคะทางการไทยไม่ยอมแล้วนะคะ ทางการไทยไม่ยอม เพราะตรวจสอบออกมาแล้ว ฝ่ายความมั่นคงก็รู้ว่าแถวนั้นน่ะ มันไม่มีบ้าน มันไม่มีบ้านของชาวเขมรอยู่ไม่มีบ้านอยู่ มันจะไหม้มาได้ยังไงมันเป็นคำแก้ตัวของทหารเขมรใช่ไหมคะ ฝ่ายความมั่นคงก็เลยแข็งข้อขึ้นมาบอกว่า ฝ่ายความมั่นคงรับรู้ว่าทหารเขมรเผาอย่างแน่นอน ก็เลยมีคำสั่งเด็ดขาด คุณต้องสร้างศาลารวมใจศาลาตีมุต ตีมุกนะคะศาลาที่ อยู่บนสามเหลี่ยมมรกตคุณต้องสร้างขึ้นมาก่อสร้างขึ้นมาใหม่ นี่คือ กองทัพไทยฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยเรายื่นคำขาดออกไปแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าทหารเขมรนะคะทางฝั่งกัมพูชาเขาจะทำตามคำเรียกร้องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงมาหลังๆนี้นะคะ ทหารเขมรนี่ก็ได้ทำการยั่วยุคนไทยนะคะตั้งแต่ขึ้นไปร้องเพลงชาติเขมรนะเพลงชาติของเขมรนะคะบนปราสาทตาเมืองพรม ส่งแม่ชีส่งพลเมืองส่งผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปนะคะเดินเพ่นพ่านกันให้เต็มปราสาทตาเมืองธมเลยนะคะ เนาะไปแสดงอิทธิฤทธิ์เลยว่าอืมที่นี่เป็นของเขมรนะคะเขมรเริ่มแล้วนะก็ก็อย่างที่เราทราบนะเอาเผาเขาพระวิหารไปไม่พอใจจะมาเอาปราสาทตาเมืองพรมจะเอาเกาะกูอีกซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยยอมไม่ได้ประเทศไทยไม่ยอมนะคะเราสูญเสีย คุณนกขอย้ำเล่าเราสูญเสีย เขาพระวิหารไปแล้วปราสาทตาเมืองธมนะไม่ยอมเด็ดขาดเกาะกูดไม่ยอมเด็ดขาด แล้วก็เขมรนี่มัน มีแผนร้ายนะคะมันก็ขึ้นมาป้นเปี้ยนป้นเปี้ยนไป แสดงสิทธิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะเพื่อจะเอาไปโชว์ชาวโลกว่าเขมรขึ้นไปถึงปราสาทตาเมืองธมเพราะปราสาทตาเมืองธมมันเป็นของเขมรเอาอันนี้เราหยุดกันก่อนปราสาทตาเมืองธมเรามาพูดศาลาตีมุกจริงๆแล้วคลิปนี้จะมาพูดถึงศาลาตีมุกเนาะ ทหารไทยก็ยื่นคำขาดแล้วนะคะ ต้อง สร้างศาลาตรีมุขขึ้นมาทดแทนนะคะเพราะมันเป็น สัญลักษณ์ของสามประเทศไทยลาวกัมพูชาใช่ไหมคะแต่กัมพูชามัน มันมันเหิมเกิมอ่ะมัน มันแสดงอิทธิฤทธิ์นะแสดงอำนาจนะคะ เพื่อ แสดงให้เห็นว่าไม่กลัวไทยนะไม่เกรงกลัวไทย ก็ก็คงทำนองนี้แหละแล้วก็คงจะแสดงว่า ฉันเผาพื้นที่ตรงนี้เป็นของฉันอะไรเงี้ยเขา คุณนกคิดว่าเขาต้องแสดงแบบนั้นอย่างแน่นอนนะนอกจาก ฝ่ายความมั่นคงนะกองทัพไทยยื่นคำขาดแล้วนะคะว่าคุณจะต้องสร้างศาลา ตรีมุขขึ้นมาทดแทนสร้างขึ้นมาใหม่นอกจากสร้างแล้วนะคะคุณต้องคืนพระพุทธรูปที่คุณยึดไป ทหารเขมรยึดไปนะคะ นอกจากนี้ตามที่คุณต้องติดตามข่าวนะทหารเขมรก็ส่งกองกำลังนะคะขึ้นมาตึงนะคะตรง ตรงศาลาตรีมุขด้วยนะคะคือตีเนียนเลยตีเนียนขึ้นมาว่า แผ่นดินตรงนี้เป็นของเขมรแน่ทั้งทั้งที่ว่า มันเป็นของสามประเทศนะคะมันเป็นสามเหลี่ยมมรกตใช่ไหมคะทหารไทยก็ขึ้นไปนะคะขึ้นไปทำ กิจกรรมในวันสำคัญสำคัญแล้วก็ ไปตรวจนะคะตรวจ ไปเดินตรวจพื้นที่บ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ช่วงหลังก็ไม่ได้ขึ้นไปทหารเขมรตีเนียนเข้าไปเลยส่งกองกำลังไปตอนนี้ถ้าคุณคงทราบเนาะ มันก็อืม เขมรนี่มันร้ายจริงๆนะคะคุณนกขอใช้คำนี้เลยเนาะไม่อยากจะใช้คำที่รุนแรงเนาะแต่มันทำเกินไปมันหยามคนไทยอ่ะ ได้ใจได้ใจเลยก็อยากจะเอา ขึ้นศาลโลกอีกแต่ตอนนี้คนไทยไม่ยอมขึ้นศาลโลกแล้วค่ะเพราะว่าหลายประเทศเขาก็ไม่ขึ้นศาลโลกดูรัสเซียขึ้นศาลโลกไม่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นศาล รัสเซีย ประธานาธิบดีเข้มแข็ง มีศาลโลกก็มีไปฉันไม่ขึ้นอ่ะดูประเทศสหภาพเมียนมาประเทศเขาก็ไม่ได้เจริญเท่าคนไทย มิงออนไลน์เขาฟังศาลโลกที่ไหนขนาดมีคำสั่งออกมาแล้วให้จับมิงออนไลน์นะทำอะไรมิงออนไลน์ได้บ้าง ทำไม่ได้ อืมแล้วทำไม ทำไมเราจะต้องฟังศาลโลกด้วยใช่ไหมคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมา เสียแล้วเสียไปที่ไปฟังศาลโลกไอ้ไอ้ไอ้สามเหลี่ยมทองไอ้ ไอ้เขาพระวิหาร ต่อไปนี้ไม่ต้องฟังศาลโลกอ่ะฟังทำไมประเทศอื่นเขายังไม่ฟังเลยเนาะ ต่อไปนี้มันจะไม่มีการขึ้นศาลโลกนะคะ ใช้กำลังอย่างเดียว มันเหิมเกิมนะก็จัดการไปคุณนกพูดอย่างนี้เลย ปกติคุณนกไม่เคยใช้คำที่รุนแรงนะคะ แต่มันมันไม่ไหวจริงๆเนาะมันไม่ไม่เฉพาะแต่คุณนกหรอกค่ะพลัง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam แล้วก็พลเมืองคนไทยอ่ะทั่วประเทศไทยอ่ะมีใครเขา พอใจเขมรบ้างไม่มี มีแต่คนโมโหมีแต่คน อยากจะให้ปะทะนะ ก็เหมือนกับที่เขมรนะมันอยากจะให้เสียงปืนแตกมันเสียงปืนแตกเมื่อไหร่นั่นแหละมันก็จะหาว่าประเทศไทยรังแกมันมันก็จะเอาขึ้นศาลโลกเสียใจนะคะแผนการของคุณน่ะมันไม่ได้แล้วค่ะ คนไทยตามเกมทันแล้วล่ะ งวดที่ผ่านมาถือว่าคนไทยประเทศไทยเสียรู้เขมรแต่ต่อไปไม่เสียรู้แล้ว ตัดสินด้วยเสียงปืนอย่างเดียวอ่าคุณนกขอพูดตรงๆเลยนะ ในฐานะที่เป็นคนไทยถึงจะอาศัยอยู่ในแถบยุโรปา ก็ไม่ถูกใจไม่ชอบ การกระทำของประเทศเขมรเหมือนกันผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศเขมรใช่ไหมครับ เราไม่ต้องกลัวประเทศไทยเรานี่ ทหารเราเข้มแข็งอยู่แล้วใช่ไหมคะพลเมืองชาวไทยก็พร้อมที่อุดหนุน ประเทศเราก็มีดีทุกอย่างใช่ไหมคะเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างผู้นำเราก็เก่งเศรษฐกิจเราก็ดีประเทศเราก็เจริญเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับไอ้คู่กรณีเนี่ยมันห่างกันลิบลับคุณนกขอโทษเลยใช้คำนี้นะคะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เนาะ ทหารไทยอ่ะฝ่ายความมั่นคงก็ ยอมอ่อนข้ออ่อนข้อจนมันได้ใจอ่ะเดินขึ้นไปเพ่นผ้าเมืองปราสาทตาเมืองธม เผาศาลาตรีมุขเผาธงทำลายธงชาติไทย โอ้โหสารพัดมันหยาบกันเกินไปเลยใช่ไหมคะโอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้พูดแบบใส่อารมณ์ต้องขอโทษทีนะคะมันพูดถึงเรื่องนี้ทีไรมันโมโหโมโหให้เขมรคุณนกคิดว่าพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่ ก็คงจะโมโหเหมือนกันเดือดเหมือนกันใช่ไหมคะ เราในฐานะคนไทยเนาะต่างคนต่างเดือด <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือข้อมูลของคุณนกผิดพลาดนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ